เอ่อกราบขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ค่ะ คือตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณหมอปัน ดูวิดีโอตั้งแต่ นานมาแล้วเรื่องความทุกข์เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ยินที่คุณหมอไปสอนที่เชียงใหม่ เอ่อคุณหมอบอกว่า สติเนี่ยสำคัญที่สุด อยากจะ กราบเรียนคุณหมอแล้วก็อยากจะให้คุณหมอ บอกวิธีการฝึกสติให้กับพวกกัลยาณมิตรฟังค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือคือตามความเข้าใจ ขั้นพื้นฐานของปันนะคะ คือตอนที่หลวงตาสอนให้ปันมีสติรู้ละปล่อยวางเนี่ย เบื้องต้นน่ะมันคงเป็นสติตั้ง นะคะ คือเนื่องจากคนทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่เคยมีสติมาก่อนเนี่ยเรามักจะไหลไปตามสิ่งที่รู้ตลอดเวลา ไหลไปคิด ไหลไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเพลินเหม่อเผลอเพลินไปทีเนี้ยเราต้องมีเครื่องอยู่ อ่าเราก็เริ่มจากการตั้งสติ อะไรเป็นเครื่องอยู่ก็ได้ค่ะพิจารณากาย ค่ะดูรู้ละปล่อยวางที่จิต นะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องอยู่พุทโธพวกนี้เป็นเครื่องอยู่ทั้งหมดเพื่อให้สังเกตเห็น การทำงานของขันธ์ เวทนาสัญญาสังขารเห็นความคิดเห็นความปรุงเห็นอารมณ์เกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอ่า แต่เนื่องจากต้องปล่อยวางทุกขณะปัจจุบันเพราะว่านี้ก็คือสังขารก็คือรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางไปเพราะว่ามันเพียงทำหน้าที่ชั่วคราวแล้วก็หายไปดับไป เสร็จปุ๊บเมื่อเราทำสติตั้งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเมื่อเรามีความเพียรเนี่ยค่ะ แต่สติเนี่ยที่เป็นตัวตั้งเป็นฝั่งสังขารเนี่ยมันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอน เราไม่สามารถรู้ได้ตลอดตั้งแต่ตื่นยันหลับในความเป็นจริงเราทำไม่ได้ บางทีเราก็เผลอไปบางครั้งเราก็ไปเจออะไรที่ชอบเราอาจจะเผลอไป แต่แล้วเนี่ย ด้วยความที่เราเริ่มรู้เริ่มเห็น ขันธ์ต่างๆทำงานมาก่อนแล้วจากการตั้งสติ แม้ว่าเราเผลอสติเนี่ย มันก็จะเห็นขึ้นมา แต่เห็นเนี้ยไม่ได้ต้องตั้งใจเห็นละ มันเห็นขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องตั้ง อันเนี้ยเข้าใจว่าเป็นสติธรรมชาติธรรมดา เห็นเองโดยที่ไม่ต้องตั้งเห็นก็เห็นแล้ว อันเนี้ยค่ะ แต่ก็ต้องวางไปเพราะว่าก็เห็นว่าไอ้สิ่งที่เห็นมันก็เป็นแค่สังขารแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไป วางไปไม่ต้องไปทำอะไร อันเนี้ยค่ะเป็นเรื่องสติ ทีนี้พอ step ถัดมาเนี่ยเมื่อเราไม่ต้องตั้งสติละ เราก็จะรู้อะไรให้รู้เราก็จะรู้ใช่ไหมคะมีให้รู้กระเพื่อมขึ้นมาเราก็รู้ เฉยๆเราก็รู้ ปี๊ดเราก็รู้ใช่ไหมคะ หลังจากปุ๊บเราเห็นเรารู้เราไม่ต้องตั้งใจรู้อีกต่อไปละเราเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะรู้มันรู้เอง อ่า ทีเนี้ย step ถัดไปคือ หนีไปไม่รู้ อ่า คือเนื่องจากว่ารู้เนี่ยจะพอเราพอเราเริ่มรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเราจะไปพบความสงบ หรือความไม่มีไม่เป็นนะความปกติมากขึ้น อ่าทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้เรารู้จากหัวเราว่าความวุ่นวายกับความสงบเนี่ยมันมีค่าไม่แตกต่างกันเพราะมันเป็นเพียงสังขารให้รับรู้รับทราบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย แรกๆที่เราอ่ะปัญญาเรายังไม่ไม่ไม่พร้อมเนี่ย เราก็ยัง แอบชอบความสงบอยู่ เวลาวุ่นวายจัดๆจากเดิมเนี่ยเราเคยวุ่นวายจัดๆมาก่อนใช่ไหมคะความวุ่นวายมันค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆเราจะเห็นความสงบระงับมากขึ้นเรื่อยๆอ่าเราจะใช้ชีวิตเป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆ และเราก็พอมันตุ้มขึ้นมาอีกทีหนึ่งบางครั้ง มันก็มีตัวแอบ แอบไปหลบ เพราะไปหมายว่าสิ่งนี้ดีกว่าไม่อยากอยู่กับสิ่งนี้เลย ก็คือเรียกว่าหนีไปไม่ยอมรับรู้รับทราบ อ่านี่คือ step ถัดไปนะคะก็คือ จากเดิมที่ รู้ละปล่อยวางจนกระทั่งเป็นธรรมชาติพอเป็นธรรมชาติแล้วไม่ต้องตั้งรู้แล้วเนี่ยมันก็จะมีชอบมีตัวแอบ ขึ้นมาแบบ ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้ อยากให้เป็นแบบ นิ่งๆว่างๆเงียบๆไม่กับไม่กระเพื่อมหวั่นไหวเนี่ยค่ะมันจะมีตัวแอบเนี่ยค่ะ ก็สำคัญก็คืออย่าทิ้งรู้ยังไงก็ตามให้รู้ไปตรงๆห้ามไปหมายเอาหรือมีตัวคือเราจะรู้ขึ้นมาค่ะคือถ้าเราหนีไปไม่ยอมรู้อ่ะ มันก็จะไปแช่ ไปจมไปแช่แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะดูเบอเบอ อื่นๆรู้เหมือนรู้แต่จริงๆแล้วไม่ชัดไม่คมเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าเนี้ยคือแต่นี่ก็คือจากมันเป็นการศึกษาถอยหลังหลังจากที่หลวงตามาแก้ให้นะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็เพราะเราหนีไปไม่รู้โดยเข้าใจผิด ไม่ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง อ่าเมื่อเราเข้าใจถูกขึ้นมาว่าอ๋อธรรมชาติอ่ะมันต้องรู้ตามความเป็นจริง ถ้าหนีไปอ่ะก็คือมีตัวมีตนอยากไปได้อย่างอื่นก็รู้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ ความรู้ก็จะคมชัดขึ้นมาแล้วก็มีสติรู้เห็นตามความเป็นจริงต่อไป พอเรายอมรู้เห็นตามความเป็นจริง ความธรรมดาธรรมชาติธรรมดาเนี่ยค่ะ มันก็จะปรากฏ อยู่แล้ว เนื่องจากเราไม่มันไม่มีตัวอยากจะไปได้อย่างอื่นในแต่ละวันแต่ละวันเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็เลยเหมือนกับดำเนินไปเป็นธรรมชาติธรรมดามีกระทบก็มีกระเทือนแล้วก็หายไปมีกระทบแล้วก็มีกระเทือนแล้วก็หายไป หน้าที่มีตรงไหนก็ทำไป ตรงนี้จังหวะนี้ยังไม่เหมาะยังทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป คนคนนี้เราพูดไปอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยไป เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยแทรกเข้าไปเล็กๆน้อยๆตามความที่ที่เราเห็นว่าเหมาะสมกับเขาแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตมันก็เลยเหมือนกับผ่านไปผ่านไป นี่ค่ะก็คือโดยรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงมันก็จะรู้จะเห็นขึ้นมา ถ้าไม่มีตัวจะไปเอาอะไรจะไปเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ความทุกข์มันก็จะไม่มีมันก็จะอยู่แบบใช้ชีวิตปกติเหมือนคนไม่ได้ปฏิบัติธรรม แต่จริงๆเข้าใจธรรมชาติทุกอย่างตามความเป็นจริงแต่ไม่ต้องปฏิบัติค่ะแต่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร อะไรยึดไม่ได้ อะไรไม่ใช่ของเรา เนี่ยค่ะเข้าใจขึ้นมาก็เลยไม่มีส่วนเกินที่จะไปเอาไปเป็น ผู้ทุกข์ก็เลยไม่มีแบบนี้ค่ะ
อีกข้อนะคะ เอ่อคนส่วนใหญ่ที่มาปฏิบัติเนี่ย เอ่อเขาจะไม่เห็นความเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นมาใน ชีวิตประจำวันคุณหมอมีวิธีการที่จะเอ่อให้เขาสังเกตเห็นหรือว่าอะไรแม้แต่ว่าเวลาที่เขามาที่นี่แล้วมาส่งการบ้าน ก็ไม่เห็นนะคะก็อยากให้คุณหมอแบบช่วยชี้ว่าวิธีการสังเกต ความเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงใช้วิธีอะไรสังเกตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าถ้าจะให้ง่ายที่สุดนะคะก็ถ้าจะเหมาเข่งได้เลยว่าทุกอย่างที่กระเพื่อมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นสังขารอยู่แล้วค่ะไม่ต้องไปแยกว่าอันนี้ตัวตนอันนี้ขันธ์อันนี้คือ อันนี้คือธรรมชาติฝั่งไหนคือถ้าถ้าสิ่งที่ขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วบอกได้เอามาบอกได้เปลี่ยนแปลงได้กระเพื่อมหวั่นไหวได้ถ้าเหมารวมทุกอย่างนี้เป็นสังขารแล้วไม่ไปให้ค่าให้ความหมายกับมันเพราะว่าแม้ว่าเป็นตัวตนก็ไม่มีอยู่จริงค่ะ มันก็เป็นเพียงสิ่งเกิดดับ ซึ่งไม่ต้องให้ค่าให้ความหมายและไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ถ้ามองจุดนี้ว่าเป็นสังขารทั้งหมด มันก็จบลงเลยค่ะในปัจจุบัน
ขอบพระคุณค่ะ
กับขอโอกาสพี่หมอปันนะคะเมื่อกี้ที่มี ทางด้านหน้าถามมานะคะว่าปกติเราจะคุ้นเคยกับว่าเฮ้ยเราต้องสงบท่ามกลางความวุ่นวายแล้วพี่หมอก็ตอบว่าเอ้ยถ้ามันวุ่นวายก็ให้ยอมรับว่ามันวุ่นวายทีเนี้ยพอเราเอามาคิดต่อว่าแล้ววุ่นวายในความวุ่นวายอ่ะ มันเป็นยังไงคือก็เลยลองถามตัวเองว่าอ่ะสมมุติยกตัวอย่างเหตุการณ์ความวุ่นวายคือถ้าสมมติว่าเฮ้ยอยู่ๆไฟไหม้บ้านเราขึ้นมา นึก reaction ของตัวเองออกสองอย่างก็คืออย่างที่หนึ่งคือแบบ ตกใจแบบโอ้ยไฟไหม้บ้านแล้วเอายังไงดีคือวุ่นวายไปหมดอันนี้คือวุ่นวายในวุ่นวายของเรา แต่อีกแบบนึงก็คือว่าเอ้ย เรามีสติแล้วก็โอเคบ้านไฟไหม้เราต้องตั้งสติว่าเราจะทำยังไงหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าไม่ว่าจะวิธีไหนมันก็ดูไม่ตรงกับสิ่งที่พี่หมอเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้ว่าวุ่นวายท่ามกลางความวุ่นวายคือยังไงกันแน่คะ
ไม่ไม่ใช่วุ่นวายท่ามกลางวุ่นวายนะคะ
ค่ะ
เวลาที่วุ่นวายอ่ะต้องปล่อยให้วุ่นวายหมายถึงว่าไฟไหม้แล้วอ่ะข้างในมันต้องกระเพื่อมหวั่นไหว มันต้องมีความกลัวมันต้องมีความสับสนว่าจะเอาอะไรออกไปก่อนดีมันจะต้องมีกระเพื่อมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราจะไปหาความสงบท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ย มันคือหมายความสงบ ไม่ได้ยอมรับความวุ่นวายแต่ไปมองหาความสงบในความวุ่นวายเดี๋ยวมันจะมันจะมีตัวซ้อนตัวอันนี้เข้าไปอีกหมายความว่าตอนนี้เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแต่ก็มีสติย้ายของได้เราเอาไง เราเอาอะไรออกไปก่อนเอาสิ่งมีค่าออกไปก่อนเอาสิ่งที่สำคัญออกไปก่อน อะไรเงี้ยค่ะ แต่หมายความว่าไม่ได้หมายความสงบหมายถึงว่าตอนที่วุ่นวายต้องยอมให้วุ่นวายเพราะว่าเหตุมันเกิดไฟไหม้ใครจะสงบอยู่คะ มันจะเป็นไปได้ไงคะว่า กระทบแล้วมันไม่กระเทือนไฟไหม้ขนาดนี้บอกว่าเราต้องจิตนิ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะไฟไหม้เราต้องกลัวเอ้าพ่อแม่อยู่ตรงไหนของสำคัญอยู่ตรงไหนมันต้องวุ่นวายค่ะแต่ปล่อยให้ความวุ่นวายก็เป็นแค่สังขารแต่เราก็มีสติแล้วก็วางแผนได้ เราไม่จำเป็นจะต้องไป ดับความวุ่นวายเพื่อให้เป็นความสงบอันนี้คือความหมายของ ของตอนที่วุ่นวายต้องยอมให้วุ่นวายเหมือนตอนทุกข์แล้วไงคะต้องยอมให้มันทุกข์ไป ตอนทุกข์ไม่ใช่ไปหาความดับทุกข์ความสงบอันนี้ค่ะมันไม่ได้ยอมรับธรรมชาติตามความเป็นจริง คือข้างในจะเป็นยังไงก็คือมันเป็นตามการกระทบกระเทือนค่ะแต่เราสามารถมีสติและทำทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้หมด แต่อย่าไปหมายดับมันและดับหาความสงบอันนี้ค่ะจะเป็นความเข้าใจผิด คือความสงบท่ามกลางความวุ่นวายหมายความว่า ไม่ต้องไปดับความวุ่นวาย ก็คือแค่สงบระงับอยู่กับความวุ่นวายแค่นั้นก็พอ คือไม่ต้องไปทำอะไรกับความวุ่นวาย ก็เปรียบเหมือนว่ามีความสงบอยู่ในนั้นก็คือไม่มีตัวไปทำอะไรให้มันเป็นอย่างอื่น
ค่ะขอเอ่อความเมตตาจากพี่หมอปันนิดนึงค่ะคือ จะมีปัญหาเรื่องแช่ เยอะมากๆเลยค่ะเหมือน อย่างวันนี้ที่มาปัญจคีรีอะค่ะก็มาเป็นวันที่สามแล้วค่ะก็ยังรู้สึกว่าแช่แทบจะตลอดเวลาเลย พยายามที่จะแบบ รู้ตัวอาจจะมีแบบ ลองตั้งพุทโธ เหมือนที่พี่หมอปันบอกแต่ว่ามันทำได้ไม่ค่อยยาวนานแล้วตอนทำก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะมันมีสตินะอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเคยมี ครั้งที่หลวงตาเคยช่วยแล้วเราพอจะแบบจำได้ว่าสติมันหน้าตาเป็นยังไงอะค่ะ ก็เลย อยากถามว่ามีคำแนะนำตรงนี้ไหมคะ ว่าจะเลิกแช่ยังไงดี เพราะจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการแช่จริงๆค่ะซึ่งมันไม่ไม่ดีเลยค่ะไม่ดีเลย ค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่ ถ้าให้เคยเคยคิดว่าแช่เกิดจากอะไรนะคะก็คือส่วนใหญ่เป็นหมายผิด หมายผิดคิดว่าแบบนี้ดีแล้วก็ เหมือนกับไปกอดความความสุขความสงบความว่างเพราะหมายเข้าใจคือเข้าใจเลยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ดี ไม่ชอบ ไม่ชอบความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นคนขี้โกรธ เราก็ไปมองว่าความโกรธนี้เป็นสิ่งไม่ดี ความสงบต่างหากและความนิ่งต่างหากเป็นสิ่งที่ดี อันนี้คือความเข้าใจผิด ก็จะหนีไป หนีไปเลยบางคนก็ไปแช่อย่างเงี้ยค่ะ วุ่นวายแล้วไม่อยากวุ่นวายก็ไปแช่ไม่ยอมรับตามความเป็นจริง แต่ว่าธรรมะนะคือยอมรับ ความเป็นจริงของธรรมชาติของเรา เราเป็นแบบไหนเราคือเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบไหนขึ้นมาก็คือแบบนั้นไม่มีอะไรดีกว่าอะไร คนโกรธกับคนนิ่งไม่ได้ไม่ได้มีความค่าความหมายอะไร มันเป็นเพียงแค่ธรรมชาติบางแบบที่ไม่เหมือนกันเท่านั้น กระทบแล้วก็มีกระเทือนเป็นสิ่งปกติ ที่มีได้ ความไม่ชอบไม่ใช่ไม่ใช่ความผิด ความคิดไม่ดีเกิดขึ้นมาไม่ใช่ความผิดของใครเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จึงไม่ต้องไปรับผิดชอบเปลี่ยนแปลงแก้ไข อันนี้คือหลงสังขารคือเข้าใจผิดจริงๆว่านี่คือของเราจริงๆทั้งที่เราควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น ถ้ายอมเป็นแบบนั้นน่ะ ปัญหามันก็ไม่มี ความอยากมันก็ไม่มี คือรู้ว่ามันก็เป็นธรรมชาติรู้อ่ะ แต่สิ่งที่รู้อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ้ามันไม่ใช่ของของใคร อย่างที่อย่างที่เคยบอกค่ะคือตาเราเห็นไฟอะค่ะ ไม่ใช่หมายความว่าเราเห็นแล้วไฟนี้ของเราอะค่ะ หูแล้วได้ยินเสียงอะไม่ได้หมายความว่าเสียงนี้เป็นเสียงของเราอะค่ะเพียงแต่ว่ามันกระทบแล้วมันก็เลยได้ยิน ใจก็เหมือนกันนะคะสิ่งที่ใจไปสัมผัสเห็นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้เป็นของเรา เราไม่ต้องไปให้ค่าให้ความหมายมันเพราะว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่ สังขารที่เกิดมาและดับไป ปัญหามันก็จะน้อยลงอ่ะ เพราะว่าเข้าใจความจริงว่าของมันไม่ใช่ของของเรา สุดท้ายอะไม่ว่ามันจะดี มันจะว่างมันจะสับสนมันจะโกรธมันจะแช่ยังไงมันก็ดับไปอ่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เราแล้วอ่ะ เราก็ไม่อยากให้มันหายไป มันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
แอบไม่ค่อยแน่ใจว่าต้องทำยังไงคะในด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราพยายามที่จะไม่แช่ มันก็จะเป็นคล้ายๆที่หมอปันบอกว่าอ่ะมีน้ำสมมติว่าวางอยู่แล้วเราพยายามจะดึงออกไป มันมีตัวเราพยายามเข้าไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแต่ว่าถ้าเรา ทำอะไรเลยอะค่ะมันถือว่าเราหลงไปในสมมติความสุขจากการแช่ไหมคะ
แช่แล้วรู้ว่าแช่ไหมคะ
คิดว่าบางทีทราบค่ะแต่อาจจะไม่ได้ทราบว่าแบบอาการนี้คืออาการแช่แต่ว่า มันจะมีหลากหลายรูปแบบอย่างวันนี้ได้ยินคำว่าแช่เยอะเราก็อาจจะพอพิจารณาได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นคล้ายๆคำว่าแช่ แต่ว่าเวลาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยค่ะจะรู้สึกว่าเออสมองมันตื้อๆนะมันคิดอะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วบางทีมันอาจจะไปหา เหมือนทางออกที่เป็นชั่วคราวคือไปหากาแฟกินอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าปัญหามันอาจจะเป็นที่สมองเราเราไปกินอะไรให้มันตื่น ก็ไม่ทราบว่าอันเนี้ยมัน นับว่ารู้ตัวไหมไม่รู้ตัวไหม นะคะ
แล้วเห็นไหมคะว่ารู้สึกพอใจกับสภาวะแช่แบบนี้
บางทีเห็นค่ะ แบบบางที นอนอยู่ที่โซฟาบนคอนโดเนี่ยค่ะแล้วก็แบบมองไปแล้วเออสบายจังเลยแบบไม่อยากทำอะไรเลย
แล้วเห็นไหมคะว่ามันเป็นสังขาร
ก็ถ้ามันไม่ได้มีอยู่ตลอดไปแล้วมันดับไปก็คงเป็นสังขารค่ะ
อ่าก็คือเห็นว่ามันเป็นสังขารก็น่าจะหมดเรื่องกันนะคะ
ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอคะ
ถ้ามันเป็นสังขารก็ไม่ถ้าเห็นว่าเป็นสังขารแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
ทุกครั้งที่มีอาการนี้เกิดขึ้นต้องพยายามเห็นทุกครั้งว่ามันเป็นสังขาร
มันเห็นอยู่แล้วอะค่ะ
ไหมคะ
มันก็เห็นความความเบอเบองงง เห็นอยู่แล้วว่าเป็นสังขารก็คือปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นก็รู้ว่านี่คือสังขาร ทำได้ไหมอะคะ
คิดว่าจะพยายามทำดูค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับอารมณ์ทุกอย่างตามการกระทบกระเทือนค่ะ สำคัญ เข้าใจว่าเหตุของการแช่เนี่ยคือไม่ยอมรับความจริง มองว่าฝั่งหนึ่งดีกว่าอีกฝั่งหนึ่ง มองว่าสิ่งดีสิ่งหนึ่งดีกว่าอีกสิ่งหนึ่ง ก็เลยไปหมายสิ่งนั้น แล้วก็พอใจกับสิ่งนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะเรายอมรับทุกอย่างเราเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลย เราโมโหก็คือโมโหค่ะ นี่คือความจริง เขาทำไม่ถูกใจเรา เราโมโหก็คือโมโห รับรู้ตามความเป็นจริง ปฏิกิริยาไม่ใช่ไม่ผิดไม่ใช่สิ่งผิดค่ะ แต่คนที่อยากจะเปลี่ยนปฏิกิริยาเนี่ยค่ะคือพยายามทำผิดธรรมชาติค่ะ เป็นแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้น เวลาเราเห็นอารมณ์มันพุ่งขึ้นมาเราก็ต้องยอมรู้เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้มัน มันก็เป็นอนุสัยธรรมดาธรรมชาติ ก็ยอมรับมันไป อย่าไปหมายว่าปฏิบัติธรรมไปแล้วจะกลายเป็นคนนิ่งเงียบสงบอันนี้เข้าใจผิดค่ะ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าใจธรรมชาติตัวเองจริงๆและยอมรับธรรมชาติตัวเองจริงๆตามความเป็นจริง ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบอื่น เมื่อเห็นธรรมชาตินี้ว่าเป็นสังขารแล้ว ก็แล้วกันไป